สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนู หมูทอดนมสด ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาเตรียมเครื่องหมักกันก่อนค่ะ ใช้กระเทียมนะคะ สองช้อนโต๊ะ รากผักชี หนึ่งช้อนชา พริกไทยขาว หนึ่งช้อนชา เม็ดผักชี หนึ่งช้อนชา จากนั้นเราก็โขลกทุกอย่างรวมกันให้แหลกละเอียดค่ะ พอแหลกละเอียดดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็มาเตรียมเนื้อหมูกันค่ะ วันนี้ใช้เป็นเนื้อหมูสันนอกหั่นเป็นเส้นๆ น้ำหนักรวม ห้าร้อย กรัมค่ะ จากนั้นเราก็ใส่นมสดลงไป หกสิบ กรัม ขั้นตอนนี้ให้เรานวดนมสดกับเนื้อหมูนะคะ ให้นมสดเขาซึมลงไปในเนื้อหมูก่อนค่ะ เพื่อเนื้อหมูของเราจะได้มีความนุ่มชุ่มชื้นนะคะ นวดไปเรื่อยๆจนกระทั่งนมซึมเข้าไปในเนื้อหมูจนนมแห้งจากชามเลยค่ะ พอนวดจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำเครื่องเทศที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่นี้ใส่ลงไปในชามหมูทั้งหมดค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ หนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส หนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะ และซอสหอยนางรมอีก หนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นเราก็นวดคลุกเคล้าส่วนผสมเครื่องปรุงทั้งหมดให้เข้ากันกับเนื้อหมูค่ะ พอนวดเข้ากันดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมถุงพลาสติกค่ะ เราจะหมักเนื้อหมูกันในถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ กลิ่นก็จะได้ไม่รบกวนกับอาหารอื่นๆในตู้เย็นค่ะ พอใส่ถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มัดปากถุงให้แน่น แล้วก็นำไปหมักแช่ไว้ในตู้เย็นอย่างน้อย สองชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวพอครบเวลาเราก็มาทอดกันค่ะ หลังจากที่เราหมักหมูครบ สองชั่วโมงแล้วเราก็มาเตรียมตั้งกระทะ ใส่น้ำมันพืชให้พอท่วมหมูนะคะ ใช้ไฟปานกลาง จากนั้นเราก็รอจนกระทั่งน้ำมันร้อน แล้วก็ใส่หมูลงไปทอด สำหรับคลิปนี้นะคะ ดิฉันก็ใช้เวลาทอดหมูทั้งหมด สิบสอง นาทีค่ะ ทอดไปจนกระทั่งหมูสุกถึงด้านในเลยนะคะ พอหมูสุกได้ที่สีสวยดีแล้วนะคะ เป็นที่พอใจแล้วเราก็สะเด็ดน้ำมันเอาหมูขึ้นค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีทำหมูทอดนมสด จะทำทานเองหรือจะทำขายก็ได้นะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ